ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันนะตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหำยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันละตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา นี่งาช้างงาช้างงาช้าง ภาพอาจจะไม่ใสนะจ๊ะเพราะไอ้น้ำมันเยอะฝนกำลังเพิ่งจะหยุดตกจ้ะ มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา งาช้างนะจ๊ะ มีหูมีตาหางยาว ช้างน้อย ที่ยายพินฝนหยุดตกยายพินก็ออกมาเช็คอันนี้เนาะไม้ด่างยายพินจ้ะ ยายพินแค่อยากจะบอกว่า แค่อยากจะบอกได้ว่า เพาะบอนแล้วได้เผือกจ้ะ ภาพมันอาจจะไม่แจ่มนะจ๊ะทนดูเอาหน่อยนะจ๊ะแต่ยายพินก็อยากให้ดูจ้ะ ว่าเวลาฝนตกอะไรแล้วเราก็ต้องมาดูมาเช็คจ้ะว่าใบไม้ใบอะไรบางทีมันค้างอยู่บน บอนใบไม้ที่เป็นใบด่างอะจ้ะ ถ้าเป็นใบด่างถ้ามีอะไรค้างอยู่อะเขาจะช้ำเลยนะจ๊ะ เขาจะช้ำแล้วก็เป็นไหมเลยเนี่ยจ้ะเนี่ย ยายพินจะพาไปดูนะจ๊ะเนี่ยแบบเนี้ยน่ะเห็นไหมนะ พวกแมลงพวกอะไรเงี้ยพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยนะเศษติดๆนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องพยายามอย่าไปโดนใบเขาจ้ะถ้าเราโดนแล้วใบเขาจะช้ำจะเป็นราจ้ะ เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีคนนึงบอกว่ายายพินถ้ายายพินไม่เลิกโดนต้นไม้ต้นเนี้ยยายพินจะต้องมานอนร้องไห้จ้ะ เพราะว่า เมื่อจากมือเราอะไรอ่ะความสกปรกความเค็มจากมือเราอ่ะจะทำให้ไม้นี่เป็นเชื้อราจ้ะ นี่เขาคือไม้ด่างนะจ๊ะภาพมันอาจจะไม่ใสหน่อยนะจ๊ะทนดูหน่อยนะจ๊ะ เพียงแต่จะเล่าให้ฟังว่าหลังจากฝนตกแล้วเราต้องมาเช็คจ้ะ น้ำขังไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ก็เลยมาดูอันนี้ด้วยพามาดูอันนี้ด้วยจ้ะ เพาะบอนแต่ได้เผือกจ้ะ ทำไมยายพินถึงพูดว่าเพาะบอนได้เผือก บอนนี่เพาะพร้อมกันขึ้นพร้อมกันวัสดุเหมือนกันนะจ๊ะ เนี่ยแต่ วิธีการเนี่ยอันนี้นี่ วิธีการไม่เหมือนกันนะมันมีหอยจุ๊บแจงนะเขาเรียกหอยจุ๊บแจงหอยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเรียกหอยจุ๊บแจงแล้วจะทำให้ กินน้ำเลี้ยงจ้ะหอยจุ๊บแจง ถามว่ายายพินทำไมถึงบอกว่า ให้มาดูในที่เนี้ย เห็นไหม อันนี้ขึ้นมาตาเผือก ตาเผือกไม่มีอะไรเลยเห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าเขาไม่โตนะจ๊ะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าไม้ด่างออกมาเป็นเผือกแล้วเขาจะโตไวนะจ๊ะ แต่เขาอาจจะรอดจ้ะเพราะใบใหม่ยายพินเล็งๆดูแล้วเขามีเขียวปนหน่อยหนึ่งจ้ะข้างในอ่ะนิดนึงอ่ะ แต่เขาก็อาจจะไม่รอดได้จ้ะอาจจะรอดหรืออาจจะไม่รอดของงอกพร้อมกันนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า และอันนี้ ยายพินเอาวางลึก วางลึกเนี่ย วางลึก วางข้อลึกวางแล้วก็เอาไว้เนี่ย วัสดุเพาะเนี่ย นะจ๊ะ วางข้อไว้ลึกแล้ววัสดุเพาะเนี่ยกบให้มิดเลยจ้ะ กบให้มิดนี่เขาโตไวกว่านะจ๊ะกลางใบขี้ใบเต็มที่แล้วจ้ะแล้วดูรากเนี่ยระบบรากเนี่ย ขาวโพลนเลยจ้ะรากเต็มเลยเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วางข้อกระดาษด่างนะ เง่ากระดาษด่างที่ว่าเราตัดกันออกอะที่ยายพินบอกเขาขโมยตัดกระดาษข้อเง่ารากเง่าอะ เนี่ยเขาก็มาหั่นแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่ามีลูกสาวยายพินคนนึงอะเขาเอาไปทำเนาะ เขาผ่าอย่างนี้เลยจ้ะ หั่น จื๊บ จื๊บอย่างนี้นะหั่นแบบบวชเผือกเลยจ้ะผลปรากฏออกมาเน่าจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ได้เงินขึ้นลูกชิ้นนะจ๊ะ มีเน่าด้วยจ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋ามีเน่าด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเราหั่นเป็นแว่นอย่างเงี้ยข้อดีของเขาคือเราได้น้อยต้นนะจ๊ะเนี่ย ขึ้นฝั่งนู้นต้นหนึ่งแล้วใช่ไหมเขาก็ยังจะมาขึ้นฝั่งนี้ให้เราเห็นอีกเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวพอต้นนี้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย ต้นนี้ใหญ่ปุ๊บเราก็ ค่อยๆแงะค่อยๆแงะเอา ต้นนี้ออกไปเลี้ยงข้างนอกจ้ะให้เง่าเขาเลี้ยงสามารถเลี้ยงอีหน่อที่จะขึ้นมาใหม่นี้ได้จ้ะ คิดแบบยายพินคิดเรียนน้อยคิดน้อยนะจ๊ะยายพินเพิ่งหัดเล่นนะจ๊ะอย่าเชื่อยายพินซะทุกอย่างนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยเห็นไหมตาเล็กๆเนี่ยตาเล็กๆเขาเนี่ย ตาน้อยๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดหั่นเป็นเหลี่ยมๆมาถ้าเกิดท่านเก่งแล้วท่านทำได้แต่นี่ยายพินพูดหมายความว่าไม่เก่งอย่างยายพินอย่างเงี้ยน่ะ พอหั่นเสร็จแล้วผึ่งให้แห้งแล้วทาปูนแดงเลยเนี่ยปุ๊บเลยเดี๋ยวยายพินฟั่มให้ดูนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะแยกเขาใส่ไอ้นี่ละใส่โหลละ ถ้าฝังลึกๆเนี่ยโหตาเขาก็มีหน่อใหม่แล้วนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมเนี่ย หน่อเล็กๆเนี่ยหน่อเล็กๆจิ้ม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 เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงลูกตาเนี่ยตรงลูกตาเขาก็มีหน่อจ้ะ พรุ่งนี้ยายพินจะเอาเขาลงกระถางใหญ่แล้วจ้ะอันเนี้ย เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่จับอะไรกระเทือนเดี๋ยวจะช้ำ เห็นไหมจ๊ะ ถึงบอกว่า วิธีการแล้วเวลาวางข้อต้องให้ดินมิดจ้ะ ถ้าดินไม่มิดรากไม่ลึกเนี่ยเขาจะหน่อเล็กจ้ะ ไม่อ้วนไม่ตุ๊บโตช้ากว่าอย่างนี้อย่างนี้โตไวกว่าจ้ะ และอันนี้เผือกเพราะบอลได้เผือกอะ ไม่อยากจะเปิดเผยความลับมันได้ทั้งหมด5ชิ้นแล้วยังไม่รู้ยายพินเอาไปซุกไว้ตรงไหนชิ้นหนึ่งจ้ะ สวยงามมากนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าเราทำอย่างเงี้ย งอกจะรากเอ้ยจะงอกจะรากไวมาก <laughs> รากจะออกไวมากจะงอกไวมากจ้ะไวกว่าที่เพาะเป็นตานะจ๊ะที่เป็นไข่อะจ้ะเป็นไข่จะช้ากันนี่จ้ะ แล้วหน่ออ้วนตุ๊บเลยเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อย่างเงี้ยเขาเรียกลายเทพเลยเทพอะไรก็ไม่รู้ยายพินก็เรียกไม่ถูกหรอกเนาะเพียงแต่มาเล่าให้ฟังเฉยๆจ้ะ วันนี้ฝนตกทำอะไรไม่ได้เนาะ พาออกมาดูจ้ะ เฮ้ยเจ้าเบบี ฉันก็ป้อนน้ำป้อนนมแกเป็นเดือนแล้วนะแล้วแกขึ้นมาใหม่แกก็เผือกอีกแล้วแกจะโตไหมเนี่ย พอแกเขียวใบนะแกก็กลับมาเผือกอีก ถึงบอกว่าการซื้อไข่มาเพาะนะมันก็เสี่ยงเยอะนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าขึ้นมาเผือกมันก็ไม่โตเลยจะเห็นไหมจ๊ะเนี่ย เพราะบอนได้เผือกแหละ เพราะเผือกไม่มีประโยชน์เลยจ้ะเนี่ยเด็ดเผือกทิ้งดีกว่าแก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไว้ก็แย่งอาหารเผือก ฉันก็อยากได้ใบเขียวๆแกก็ไม่ยอมเขียวนะจ๊ะแกก็มาแต่เผือกแต่เผือก ไม่สงสารฉันเลยไงเนี่ยฮะ แล้วมาใหม่นี่ก็เผือกอีกแล้วจะรอดไหมล่ะเนี่ย2 เดือนแล้วอยู่เท่านี้พ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วดูวันนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ อีนี้ประมาณวันที่20 พฤษภาจ้ะ เดือนเดียวเนี่ยอ้วนตับเลยจ้ะ ไวมาก ขอดูรากหน่อยนะ พรุ่งนี้จะเอาลงดินแปลงใหญ่แล้วเนี่ยดูเนี่ย โอ้ดูรากดูหน่อเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย พรุ่งนี้ยายพินจะเอาเขาลงหน่อเอาหน่อลงไอ้นี่ละ ลงกระถางแล้วจ้ะยายพินก็จะเฉือนเขาแค่นี้น่ะ เฉือนเขาแค่เป็นตาแค่นี้แล้วก็เอาไปลงกระถางใหญ่จ้ะ เนาะ เจ้าหนอนน้อยเนาะ ไป เดี๋ยวไปขอดูงานต่อเนาะ เก็บไปนี้ก่อน นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า หลังจากที่ยายพินแงะออกมาได้แล้วยายพินก็แบ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมจ๊ะ แต่เนี่ยไว้แห้งยายพินก็จะหมกเหมือนเดิมจ้ะ เป็นการทดลองไปด้วยกันนะจ๊ะแล้ว มาดูว่าอันที่ไม่ได้แบ่งกับอันที่แบ่งอันไหนมันจะโตกว่ากันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวจะพินไปย้ายลงกระถางก่อนเนาะ นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมตรงที่มีรอยตาเขาก็จะมีรากขึ้นมาอีกจ้ะ เนี่ยเห็นไหม เป็นกระหยุ่มกระหยุ่มเห็นไหม และยันนี้น่ะ ยายพินอยากจะบอกว่า อันที่ฝังรากลึกๆอะฝังกบมิดเลยอะกบมิดไอเนี่ยกบมิดเหง้าอะรากจะเยอะมากเลยเห็นไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย รากเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะ แต่อันที่กบไม่มิดดูรากเนี่ยจ้ะรากจะมีนิดหน่อยเดียวเองจ้ะ เห็นไหม การวางกระดาษด่างอะ อันนี้ยายพินใส่ไว้อันเดียวเนาะ แต่ว่า ฝังเอาดินมิดติ่งดิดดิ่งดิบดิ่งเนี่ยจ้ะ หน่อก็อ้วนฝากันเนี่ยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ขอยายพินเอาไปปลูกก่อนนะจ๊ะ แต่ยายพินก็เอา ไม่ได้แงะเอาแต่ตาเขาละกลัวเขาจะบอบช้ำนะเดี๋ยวเขาจะไม่จะสะเทือน ไป และอีนี้เหลืออีกอันหนึ่งยายพินก็จะรอ เขาอันนี้ลองทดลองดูว่าถ้าเราไม่เปิดตาไม่แงะออกกับไว้อย่างเงี้ยไอ้ไหนมันจะแตกไวกว่ากัน นี่ของที่เหลือเก็บไป อันหนึ่งแต่อันนี้ตาเผือก อันตาเผือกนี่น้องจะไม่เจริญเติบโตเลยนะ เราจะทดลองไปด้วยกันเนาะไปนี่ก็จะไปปลูกด้วยดินสูตรยายพินนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ภาพมันอาจจะไม่สวยหน่อยเนาะเพราะมันเป็น ไอน้ำจ้ะ จ้ะหลังจากที่ยายพินเอาไปใส่ กระป๋องไว้แล้วนะจ๊ะเนี่ยยายพินก็จะอบไว้ในตู้ก่อนที่สำคัญกระป๋องนี่เราใส่ดินนะต้องเจาะรูน้ำด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเพื่อนน้ำลงไปเยอะแยะแล้วเดี๋ยวเขาจะเน่าจ้ะ นะจ๊ะ ยายพินก็ใส่ไว้ในตู้อบบอนก่อนเนาะ อันนี้เขายังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรจ้ะ อันนี้น้องเผือก ผ่าบอนได้เผือกอะจ้ะ เพื่อนๆเข้าใจอยู่เนาะถ้าเผือกไม้เผือกแล้วมันจะไม่มีค่าอะไรเลยเดี๋ยวเก็บก่อนนะจ๊ะ แบบว่าเลี้ยงจะให้รอดได้ยากมากเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ขอจะเป็นเก็บก่อนนะจ๊ะ จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ผ่าบอนแต่ได้เผือกอ่ะวางไว้อย่างนี้นะลูกนะ แต่ขึ้นมาใหม่อีกนะลูกนะ ขึ้นกันอีกมาใหม่กันอีกนะลูกนะ วิธีการก็เอาทางนี้ลง ทางด้านนี้ลงจ้ะ ไอ้นี่ดินเขาก็จะได้ ติด เก็บ อึ๊บโอ้ย ยายพินก็แก่ภาพจะไหวอ่ะไปเก็บของก่อนดีกว่าค่อยถ่ายต่อเนาะ